คนคะเรามากันที่โรงเรือนโรงควายนะคะ เป็นควายที่ มีมูลค่าสูงมาก มูลค่าถึง 70 ล้าน อยากรู้ใช่ไหม
ควายอะไร ควายเผือก
ควายเผือก
อ่ะไปดู อ่ะไหนควาย
เชิญค่ะ
เหมือนเป็นบ้านของเขาเลยครับ แล้วก็เหมือนแบบว่าเวลาจะผสมตัวเมียเป็นสัตว์อย่างนี้เราถึงก็จะจูงเข้ามาให้เขาในนี้เลย พูดถึงเรื่องราคาใช่ไหมครับ จริง ๆ ก็คือเราไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเนี่ยเราตั้งราคาไว้เท่านี้ แต่เราวัดจากมูลค่าทางพันธุกรรมของเขาก็คือสิ่งที่เขาวัดมาก็คือน้ำเชื้อที่เขาได้จำหน่ายไปลูกๆของเขาที่เราได้จำหน่ายออกจากฟาร์ม แล้วก็
ว้าว
ลูกๆของเขาที่ซื้อขายกันในอยู่ในตลาดควายอยู่ตอนนี้ครับในวงการ
ก็ประมาณ 70 ล้าน
ก็ประมาณราวๆ
ใช่ครับ